สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวร้านมะขามคาเฟ่ <laughs> วันนี้มารีวิวร้านมะขามคาเฟ่นะครับ พ่อไปไหนวะ
ยังไม่มาเลยไม่รู้น่าอยู่บ้านเหรอครับ
เฮ้ยปกติเขาออกมาทุกวันป่ะ
ทุกวัน
เฮ้ยเดี๋ยวต้องโทรไปตามเลย เอากาแฟดำแก้วหนึ่ง
กินนะครับ
ร้อน
ร้อน
รีวิวร้านมะขามคาเฟ่ครับ
เราเดินลงไปทักเธอและบอกว่า baby
ร้านพวกกัน วิวหลักล้าน กาแฟก็นั่นแหละ ราคาจิบจิบ วิวหลักล้านจริงๆครับ มะขามคาเฟ่ ผมจะพาเดินให้ดู ใครไม่เคยมาพาเที่ยว มะขามคาเฟ่ มะขามคาเฟ่อยู่วัดม่วงครับ เนี่ยวัดม่วง เดินมาก็สะพานยาวๆเนี่ยครับ ทำนาสวยงาม วิวหลักล้านจริงๆ ใครมาก็เช็คอินได้เลยครับ สวยครับบรรยากาศดีโคตร มาเลยนะครับ ร้านพวกกัน บรรยากาศนี่ไม่ ไม่ไม่อยากบรรยายครับเนี่ยให้ดูเองเลยก็แล้วกัน เพราะมันสวยจริง ต้องเดินให้สุดครับ ทุกคนมาก็จะมานั่งชิวๆกินกาแฟกัน เปิดมานานแล้วครับเปิดมานานแล้วยังไม่ได้สัมภาษณ์เจ้าของมันเลย เดี๋ยวเดินกลับไปสัมภาษณ์เจ้าของมันครับ เนี่ยครับมาแล้วก็มานั่งชิวๆได้เลยครับ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีจริงๆบอกได้เลย ข้าวเขียวขจี อยู่ติดถนนสาย สุพรรณอ่างทอง มา วัดม่วงอย่าลืมมาเช็คอิน มะขามคาเฟ่ สุดยอด เนี่ยเขามีที่อยู่ น่าจะยี่สิบกว่าไร่ นั่งเช็คอินอย่างนี้เลยนะครับ สวยงาม บรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศที่นั่ง สมชื่อร้านมะขามคาเฟ่ เพราะมีทำไว้ที่ เอาต้นมะขามไว้เป็นอย่างนี้เลยครับ ตามนั้น เจ้าของยินดีไม่ต้องกลัวครับ
อะไร
เปิดมากี่ปีละ
จะสิบแล้วมั้งตั้งแต่เปิดเลยอะ เกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบแล้วครับ แปดเก้าต้องมีอะ
อ้าวแล้ววันนี้ไม่มีคนมาช่วย
แฟนอยู่ในบ้านกับลูกครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค เนี่ยครับเจ้าของมาได้เลย โอเคครับผมเนี่ยแหละร้านมะขามคาเฟ่ ครับสวัสดีครับ